หลายคนคงสงสัยสินะครับว่า ทำไมต้องสวดธรรมจักร ธรรมจักรคืออะไร ธรรมจักรมีชื่อเต็มๆว่า ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ซึ่งแปลว่า วงล้อแห่งธรรม เป็นพระธรรมเทศนาบทแรก ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ในวันอาสาฬหบูชา จนมีพระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมตามพระองค์ หลังจากฟังธรรมบทนี้จึงได้ขอบวชเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา เพราะธรรมจักรกับปวัตตนสูตรบทนี้ จึงทำให้บังเกิดองค์แห่งพระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งสามประการ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระคาถาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนี้ นับว่าเป็นพระสูตรบทแรก จึงมีอานิสงส์มาก ท่านใดได้สวดธรรมจักรเป็นประจำ จะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานแขนงใดที่ทำอยู่ จะได้เจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น และยังเป็นบทสวดที่ปลดเปลื้องทุกภัยต่างๆนานาได้อีกด้วย ทั้งสิ่งเลวร้ายจะมลายหายสูญ จะมีแต่สิ่งดีๆมาสู่ตัวผู้สวด จะหยิบจะทำอะไรก็จะสำเร็จง่ายดาย และยังจะทำให้ผู้สวดนั้นมีอายุยืนยาว มีความสุขกาย สุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เมื่อถึงคราวละจากโลก จะได้ไปอยู่เป็นสุขในสวงสวรรค์ การสวดมนต์บทธรรมจักรจึงมีผลดีต่อผู้สวดทั้งในภพชาติปัจจุบันและภพชาติหน้า ดังนั้นเราจึงควรสวดพระคาถาธรรมจักรนี้เป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละหนึ่งจบ และควรชักชวนมิตรสหาย หมู่ญาติ และบุคคลที่เรารักมาร่วมสวดด้วยกัน ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนี้ เป็นวงล้อแห่งธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะได้ขับเคลื่อนแผ่ขยายความสุขร่มเย็นไปสู่ทุกๆดวงใจทั่วโลก